อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันในช่วงตอนเย็นๆค่ำๆนะครับผมของวันที่ 15 มีนาคม 64 ตรงกับวันจันทร์นั่นเองเนาะวันแรกของสัปดาห์ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแอดก็ว่างแล้วเนาะว่างจากภารกิจแล้วนะครับแอดก็เลยที่จะมาอัดคลิปมาแบ่งปันข้อมูลให้กับทุกท่านได้รับชมไว้เกรงต่อในงวดหน้านะครับก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเนาะสลากก็จะทำการหมุนออกรางวัลแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของเลขวิ่ง@หม่ำจกมกหรือว่าเลขวิ่งพี่หม่ำเนาะเลขเด่นบนเซียนท่าทรายนะครับเลขเด่นบนล่างมาตัวคร่าล้าน%คู่โต๊ด3ตัวบนแอดข้าวปั้นและก็จะมีข้อมูลของนาคาพยากรณ์นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็รบกวนทุกท่านดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ เราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของชุดล่างตรงๆเพชรบูรณ์นะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าชุดล่าง 73 2 ตัวล่างตรงๆเลยในงวดหน้าเราก็ มาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมให้แล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 25 ชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่ 01 จนถึง 99 ให้มาตามนี้นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดล่างตรงๆเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่น 10 หน่วยล่างคุณป้าเวียงพิงเนาะนะครับก็เป็นอีกข้อมูลอาจารย์ท่านหนึ่งที่เข้ามาแล้ว 3-4 งวดติดติดกันเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าเลขเด่นหลักหน่วยล่าง 3 สลักออกล่าง 73 นะครับผมในงวดนี้ก็จะมีเด่นล่าง 9 0 1 แล้วก็ 3 เนาะนะครับ4ตัวด้วยกันในงวดนี้ใครที่ชอบชุดไหนก็ มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดเลขเด่น 10 หน่วยล่างคุณป้าเวียงพิงด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดล่างตรงๆถุงทองเนาะก็มีหลายชุดที่ออกมาให้เห็นนะครับแต่ว่าชุดนี้แอดได้พิจารณาแล้วว่าเป็นของแท้ 100% นะครับก็จะเป็นเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งล่าง8ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมี 8 4 ที่เป็นชุดล่างตัวเดียวเช่นกันนะครับ ใครที่ชอบก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดล่างถุงทองเป็นของแท้ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดไทยแอดแมวแมวนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเฉพาะเลขวิ่งบน5เนาะให้เข้า5หลักร้อยในงวดนี้ก็มาตามต่อนะครับซึ่งในงวดนี้จะเป็นเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งบนล่าง0ตัวเดียวแล้วก็จะมี 10 50 20 60 และก็51ที่เป็นชุด2ตัวบนล่างในงวดนี้เหมือนกันนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดไทยแอดแมวแมวด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างเจ้าสัวพันล้านเนาะก็เป็นอีกข้อมูลอาจารย์ท่านหนึ่งที่ถือว่าเดินดีกันมาหลายงวดเหมือนกันนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้เข้า3หลักหน่วยของ2ตัวล่างสลากออกล่าง73นั่นเองในงวดนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมให้แล้วนะครับจะเป็นเลขเด่นล่าง8 6 3และก็1นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างไม่ปักหลักเจ้าสัวพันล้านด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นแชมป์บนนะครับในงวดที่ผ่านมานี้แชมป์บนก็ไม่เข้าเนาะในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับซึ่งในงวดนี้ก็จะเป็นเลขเด่นบน1แล้วก็4เน้นไปที่1ชุดเดียวนะครับมา2ตัวให้มา2ตัวมา1ตัวเนาะนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นหวยซองแชมป์บนด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนล่างตักเงินไม่ปักหลักนะครับ ในงวดนี้ก็จะเป็นเลขเด่นบนล่างให้มาที่3แล้วก็7เนาะ ในงวดที่ผ่านมาก็ให้หลุดนะครับผมในงวดนี้ก็มาลุ้นกันใหม่นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนล่างตักเงินด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดฟันธงบนแอดหนุ่มตาคลีนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าเฉพาะเลขวิ่งบนล่าง3เท่านั้นเนาะ ในงวดนี้เราก็มาตามต่อนะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่16มีนาคม64นะครับจะเป็นเลขวิ่งบนให้มาที่6ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมีชุดฟันธงทั้งหมด6ประตูด้วยกันเนาะก็ให้มาตามนี้ตั้งแต่ จะมี 246 264 426 462 624 แล้วก็ 642 เนาะชุดเบิ้ลก็ให้มาที่ 4 ชุดตามนี้นะครับชุดรองจะมี 216 256 แล้วก็ 826 เนาะ3 ชุดนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากหนุ่มตาคลีด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของแอดลัดดาหรือว่าเด็กชายปั้นเนาะเป็นข้อมูลเจ้าเดียวกันนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าเลขเด่นบน 3 และก็ 5 นะครับและก็นอกจากนี้ให้เข้าเลขเด่นล่าง 3 เช่นกันเนาะก็ถือว่าให้เข้าทั้งเลขเด่นบนให้เข้าทั้งเลขเด่นล่างเลยในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 16 มีนาคม 64 เนาะจะเป็นเลขเด่นบนให้มาที่ 0 1 และก็ 2 แต่จะเด่นไปที่ 1 ตัวเดียวที่เป็นเลขเด่นเน้นในงวดนี้นะครับชุดโต๊ดบนจะมี 05 07 08 09 15 17 18 19 25 27 28 แล้วก็ 29 นะครับแล้วก็จะเป็นเลขเด่นล่างจะมี 5 7 แล้วก็ 9 นะครับใครที่ชอบของชุดนี้ก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลข ชุดแอดดาหรือว่าเด็กชายปั้นด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเชฟต้นแม่จักกี้หรือว่าเชฟต้นคนเชียงใหม่นะครับในงวดที่ผ่านมาก็พลาดเนาะในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับซึ่งในงวดนี้จะเป็นเลขวิ่งบน 9 แล้วก็จะเป็นเลขวิ่งล่าง 8 เนาะ แล้วก็ให้มาที่ชุด 2 ตัวทั้งหมด 8 ชุดด้วยกันจะมี 92 01 94 02 83 82 87 แล้วก็ 81 นะครับแล้วก็ชุดกันให้มาที่ 36 แล้วก็ 32 แล้วก็ชุด 3 ตัวก็จะมีทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันเนาะก็ให้มาตามนี้ครับใครที่ชอบของเชฟต้นก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเชฟต้นแม่จักกี้หรือว่าเชฟต้นคนเชียงใหม่ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของแอดพี่ใหญ่นะครับในงวดที่ผ่านมานี้ก็ไม่เข้าในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับซึ่งในงวดนี้จะเป็นเลขเด่นบนล่างให้มาที่ 6 ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมีชุด 3 ตัว 693 ชุดเดียวเหมือนกันเนาะตัดได้ 63 แล้วก็ 93 นะครับ2ชุดด้วยกันใครที่ชอบก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นทั้ง 2 ชุดนี้อาจารย์จีบันเนาะทั้งชุดสีฟ้าและก็ชุดสีเหลืองนะครับในงวดที่ผ่านมาชุดสีฟ้าให้เข้าเลขเด่นบน 3 ให้เข้า 3 หลัก 10 และก็ชุดสีเหลืองให้เข้าเลขเด่นบนจะเป็น 5 หลักร้อยนะครับในงวดนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลให้เหมือนเดิมจะมีเลขเด่นบนชุดสีฟ้าให้มาที่เด่นบน 8 4 แล้วก็ 1 นะครับแล้วก็จะมีชุดเลขเด่นบนชุดสีเหลืองให้มาที่ 7 2 และก็ 5 นะครับ สรุปแล้วได้เลขเด่นบนจะมี 8 4 1 7 2 และก็ 5 นะครับใครที่ชอบชุดไหนก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนทั้ง 2 ชุดนี้อาจารย์จีบันด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเงินเทวดานะครับในงวดที่ผ่านมาก็ ไม่ผ่านเนาะในงวดนี้ก็มาลุ้นกันต่อนะครับ ซึ่งในงวดนี้จะเป็นเลขวิ่งบนให้มาที่3เนาะแล้วก็จะมีชุดเด่นชุด 3 ตัวในงวดนี้ ให้มาที่ 359 นะครับ ตัดได้ 59 แล้วก็ 53 ที่เป็นชุดเด่น 2 ตัวบนในงวดนี้นะครับ ชุดรองก็ให้มาตามนี้ 4 ชุดนะครับ และก็ชุดล่างก็จะเป็นเลขวิ่งล่าง 7 ตัวเดียวนะครับ ชุดคู่เด่นล่างจะมี 17 แล้วก็ 47 เนาะ ชุดกันจะมี 02 41 43 49 แล้วก็ 82 ในงวดนี้นะครับ ใครที่ติดตามของอาจารย์ท่านนี้หรือว่าชุดนี้ก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากเงินเทวดาด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดเน้นอาจารย์หมื่นหรือว่าคุณพี่หมื่น บุพเพสันนิวาสเนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้า ชุดเน้นนะครับ83 เป็นตัวกลับของ 2 ตัวบนในงวดหน้าก็มาอัปเดตข้อมูลให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี4114นะครับ1551 แล้วก็2442เนาะ3คู่ด้วยกันในงวดนี้นะครับใครที่ชอบชุดไหนก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากชุดคู่เน้น หรือว่าชุดคู่ฟันคุณพี่หมื่นบุพเพสันนิวาสด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขดับแต้มรวม110หน่วยบนแอดสตางเนาะในงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเลขดับแต้มรวม3แล้วก็0นะครับก็ถือว่าให้ผ่านเนาะก็ออกแต้ม รวมบน6นั่นเองนะครับในงวดนี้จะเป็นเลขดับแต้มรวม110หน่วยบน5และก็8นั่นเองใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับแต้มรวม110หน่วยบนแอดสตางค์ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของคู่โต๊ด3ตัวบนแอดข้าวปั้นนะครับในงวดที่ผ่านมานี้แอดข้าวปั้นก็ถือว่าไม่เข้าเนาะก็ถือว่าพลาดในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับก็จะมีตั้งแต่770จนถึง889ทั้งหมด30ชุดด้วยกันนะครับก็ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากคู่โต๊ด3ตัวบนแอดข้าวปั้นด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นเลขเบิ้ลหรือว่าเลขหามเนาะก็ระวังในงวดนี้นะครับ ต่อที่ข้อมูลของตารางทักษะ ต่อที่ข้อมูลของตารางทักษะนาคาพยากรณ์นะครับในงวดที่ผ่านมาแอดไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านนี้ให้เข้าไหมนะครับเพราะว่าในงวดที่ผ่านมาแอดก็ไม่ลงให้เนาะนะครับผมในงวดนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลให้ได้ดูกันนะครับก็จะมีเลขเด่น ในตารางจะมี8 6 2 1 5 4 และก็ 3 เลขเด่นในงวดนี้จะมี8 2 และก็1นะครับแล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุดจับวินชุด3ตัวของนาคาพยากรณ์เนาะจะมี156 218 426 314 แล้วก็185ชุดเน้นจะเป็น218แล้วก็185นะครับส่วนชุดนี้จะเป็นชุดจับวินจากตารางทักษะนาคาพยากรณ์เนาะเป็นชุดจับวินชุด2ตัวนะครับจะมีทั้งหมดก็จะมี18 82 26 15 63 12 85 แล้วก็56ในงวดนี้นะครับชุดเน้นจะมี18 15 63 แล้วก็56นะครับ ใครที่ชอบก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก นาคาพยากรณ์ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุด2ตัวบนล่างอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่เนาะก็ถือว่าให้เข้ามาแล้ว 4-5 งวดติดติดกันเลยนะครับก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องเนาะในงวดที่ผ่านมานะครับผมให้เข้า83เป็นตัวกลับของ2ตัวบนเนาะในงวดนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมให้แล้วนะครับจะมี90 70 93แล้วก็37เนาะ4ชุด4ตัวด้วยกันในงวดนี้ บนล่างนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่เป็นชุด2ตัวบนล่างด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งบนล่างมาตัวคร่าล้าน%นะครับในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าเลขวิ่งล่าง7ให้เข้า7หลัก10นะครับ ในงวดหน้าเราก็มาตามต่อเนาะซึ่งในงวดนี้ก็จะเป็นเลขเด่น บนล่างให้มาที่6และก็5 2ตัวด้วยกันในงวดนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุดชอบส่วนตัวเนาะให้มาที่4ชุดก็ให้มาตามนี้เช่นกันนะครับอย่าลืมตัดเล่นชุด2ตัวบนล่างด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากมาตัวคร่าล้าน%ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งคุณพี่หม่ำนะครับในงวดที่ผ่านมานี้นะครับให้เข้าเลขวิ่งล่าง7เนาะใครที่เป็นสายวิ่งก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็ในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับจะเป็นเลขวิ่งบนล่างให้มาที่6แล้วก็8ในงวดนี้นะครับซึ่งก็ชนกับมาตัวคร่า6เนาะ6ตัวเดียวนะครับแล้วก็ชุดนี้จะเป็นเลขเด่นบนเซียนท่าทรายนะครับซึ่งส่วนมากก็จะมาพร้อมกันกับเลขวิ่งพี่หม่ำเนาะก็จะเป็นเลขเด่นบนในงวดนี้เด่น5รอง8นะครับ ใครที่ชอบอาจารย์ท่านไหนก็มาเซฟหรือว่ามารับข้อมูลเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งพี่หม่ำแล้วก็เลขเด่นบนเซียนท่าทรายด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่าอยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ